โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่ก็คือ Little Nightmares นะครับ น่าจะ part ที่สี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กันในเรียกว่าเป็นเหมือนแบบห้องสมุดนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมเองก็เรียกว่าทำการที่จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมนั้นก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับ คือผมมีอะไรต้องทำก็คือประมาณว่าผมไปลงแข่งเกมไปนะครับ ก็เลยต้องซ้อมทีมกับคนอื่นนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ไม่ได้มานั่งทำคลิปเท่าไหร่ ถือปกติทำไปก็ไม่มีคนดูอะ แต่นี่ล้มได้ปะเออมือบอสอนไม่จำนะครับ มือบอสอนไม่จำ มา อ๋อ ปีนขึ้นไป เฮ้ย ประตูนี่นะ นี่มันหรือว่า หรือว่าเปิดไม่ได้วะ เอ้ย ชั้นหนังสือ โอ้โห ไม่คิดเลยครับว่าปีนได้ครับ ตอนแรกผมคิดว่าชั้นหนังสือนี่คือแบบเป็น เป็นทางตันนะครับ ปีนขึ้นไปไม่ได้ แต่ปรากฏว่าปีนขึ้นไปได้ครับ ผมมีเปียโนด้วยชิบหายแล้ว มันจะร่วงไหมเนี่ย ก่อนอื่นเราจุดไฟก่อนเลยอะอ้าวชิบเป่ง เอาดับไฟไม่ได้ วัด คราวก่อนยังดับได้อยู่เลยอะดับสิเฮ้ย ชิบหายแล้วครับ หรือผมต้องกลับไปเล่นด้วยคีย์บอร์ดเนี่ย แป๊บนะครับ ผม ผมต้องการความเพียบพร้อมอะ ถอดจอย อ่ะ ถอดจอย เสียบไม้ โอ้โห โอ้โห ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ ไป กลับไปเล่นคีย์บอร์ดเถอะอย่างเงี้ย เป็นจอยเกมที่โคตรจะไร้ประโยชน์ ซื้อมาเล่นไม่ได้ครับ อย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อ มาครับ รอรอมันมาครับ เอ้าเมาส์มาจากไหนเนี่ยฮะ มา เฮ้ย อุ้ย เสียงมันมา เสียงมันมาดิอย่างเงี้ย มันมาแน่เลย ไหน มันต้องมาอย่างแน่นอน แต่ประเด็นคือมันมาทางไหนแค่นั้นแหละ ไม่ใช่กระโดดปึ้งลงมากลางเปียโนนะ ไม่เอานะ มา ในเมื่อมันไม่มาแล้วก็ไปนะครับ เออ เราไม่ต้องไปอยู่รอมันครับ เอ้ย โอ้ โอ้ ไม่ ตกรัวๆเลย ชิต easy man take it easy holy shit มันตรงหน้าอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย ฮะ ย่องครับ ย่องกันเลย อยู่ไหมประเด็น อยู่ไหมตัวเธอ คนดีค่ะ คนดีอยู่หรือเปล่า ชิบหายแล้วครับ มัน อ๋อ อันนี้หนังสือ เราต้องหาอะไรมาใส่ตรงนี้แน่นอนเลยครับ แน่นอนครับ เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นครับ มันอยู่ตรงนั้น เราต้องหลบๆไว้นะครับ อย่าให้มันเห็นนะครับ จริงๆมันก็ไม่เห็นหรอก เพียงแต่ว่ามัน หูค่อนข้างที่จะดีเกินไปนะครับ จะไปยังไงเนี่ย จะไปยังไงดีล่ะเนี่ย ค่อนข้างจะชิบหายเลยครับตอนเนี้ย ไม่รู้จะไปยังไงอะครับ เราจะมาลองนั่งดูมันก่อนนะครับ ปฏิกิริยาของมันนะครับ เผื่อมันอาจจะแบบ เรียกว่า มีทาง นี่ไง มาแล้วครับ มาไหมครับ ไม่มาชิบหายเอ้ย ต้องมีอะไรบางอย่างอะนะ หาทางครับ เป็นไปได้ว่ามันชอบเล่นกับ อะไรบางอย่างนะครับ ชอบเล่นกับพวกหนังสืออะไรเงี้ย ให้เอาไปโยนประมาณนั้น ถ้าโยนลงไปข้างล่างล่ะ โหไม่ได้ หนังสือจิบไม่ได้งั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าต้องฝ่าไปเท่านั้นน่ะ บ้านมันเถอะ จะฝ่าไปยังไงครับ เฮ้ย เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเดินผ่านได้ตรงนี้ เห็นไหมนะ เห็นไหม ไม่เห็นหรอกนะ ไม่น่าจะเห็นครับ ไม่น่าจะเห็น นี่ไงกระดิกนิ้วอยู่เลย ไม่เห็นสินะคะ ไม่เห็นสินะคะ ไม่เห็นละสิ กระดิกนิ้วจังสิ อ้ายว่าบ่าเห็น มันเห็นชัดๆเลยนี่ว่ะ แกวกแกวกบ้านป้า ไม่อย่างที่ไหนวะ เห็นแล้วไม่ยอมจับ ทุเรศ สันขวานี่ มา ไม่เป็นไร เราเป็นคนมีความพยายาม เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะลองใหม่ เอาละครับ มันเริ่มคลำหาครับ แต่ขณะนี้มันไม่เห็นเรา เฮ้ย ลูกบอล โห ดีนะไม่กิ้งทะลุ ชิบหายแล้วลูกบอล อะไรอะ อะไรอะ อะไร อย่ามาอ้วกแถวนี้นะ คุณลุง เฮ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย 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 มัน มันถึงช่วงออกล่าครับ แต่มันล่าอะไรประเด็น มันกำลังหาอยู่ครับ ต้องจับจ้องให้ดีๆครับจังหวะนี้ ประมาทขยับไม่ได้เลยครับ ขยับไปเรามีสิทธิ์โดนคว้าได้ทันที มันจะไม่สนใจชั้นหนังสือข้างในจากเรานะครับ โอ้คุณพระ เป็นการคำหาด้านบนด้วยแม่เจ้า จะไปยังไงดีล่ะเนี่ยทีนี้ ไปยังไงวะเนี่ย เดินไปทางนู้นนะครับ เดินไปทางนู้นแล้ว อาจจะมีโอกาสให้เราไปก็ได้นะครับเนี่ย อย่างเงี้ย ผมว่ามีเป็นไปได้ว่ะครับ เราอาจจะต้องค่อยๆย่องสักนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าเป็นไปได้ ต้องค่อยๆ พอมันชักเราต้องหยุดทันที ค่อยๆงอกแงกไปครับ จะให้มันรู้ตัวไม่ได้เด็ดขาด มาครับ ในขณะนี้ครับ เรามาถึงที่หมายปลายทางนะครับ มันจะคงเอื้อมมืออยู่ตรงนั้นนะครับ ฉวยโอกาสนะครับ เราจักจำเป็นต้องฉวยโอกาส ขึ้นที่สูงครับ มันจะได้เอื้อมได้ยากๆหน่อย โห มุมกล้องมันก็เล่นยากเนาะ ชิบหายเหอะ โอ้โห แม่เจ้า ชิบหายแล้ว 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 เดินหลบก่อนเลยค่ะ เคลี้ยง เคลี้ยง เคลี้ยงด่วนๆ ด่วนๆเลย ไปทางนู้น สู้ไปทางนู้น เฮ้ย ผมเจอเหยื่อล่อนะครับ เจ้าตุ๊กตานี้ ถ้าเราโยนไปทางนู้นแล้วก็ มันจะกลบเสียงให้เราครับ นั่นไงผมว่าแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องขึ้นบนหรือลงลงล่างนะ อันนี้ผมต้อง ลองดูแล้วกันนะครับ ลองกระโดดปีนขึ้นไป อันนี้เป็นจุด save ถ้าหากผมเอาไฟมา save ได้แล้วก็ โอเคครับ save ได้ทันแล้วครับ ตอนนี้เรียกว่า save ได้แล้วครับ อันนี้ปีนได้อยู่เปล่า เฮ้ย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 ต้องลองกระโดดไม่ได้ เวรกรรมเหอะหรือมันเป็นแค่แบบให้ขึ้นมา save อุ้ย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 ไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ เฮ้ย จะตกแล้วนะบ้านมันเถอะ น่าจะต้องปีสักทางหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องไปได้อะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทางไหน เราค่อยๆคำหาดีๆนะกันนะครับ ต้องมีสักทาง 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 ใช่ใช่ใช่เราขึ้น เราคือเรามาหาไอ้คันโยก เราต้องหาคันโยกให้เจอครับ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ เจ้าคันโยกนั่นน่ะ เฮ้ยจะล่วงนะ ถ้าล่วงทีพี่บีปรีดนะ ใช่อันนั้นหรือเปล่าวันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมว่าผมผมต้องลองแล้วแหละ มันต้องลองอ่ะ อยากเสี่ยงก็ต้องลอง เฮ้ย รู้สึกเหมือนผมเห็นครับ ใช่ผมเห็น เราเห็นคันโยกแล้วครับ แต่เราต้องอ้อมไปด้านนู้นเลยเหรอ ชิบหายครับ เราต้องอ้อมไปอย่างไกลอ่ะ ได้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 ไม่มีปัญหาครับ ขอแค่หากเราออกไปจากที่นี่ได้แล้วก็ อุ๊ย หล่นดังอยู่เนี่ย น้องจะเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยน้อง ประเด็นคือทางไปตรงเนี้ยจะไปอย่างไร อ่ะถือไปด้วย อย่านะคะ อย่ามาเลยค่ะ อย่ามาเลยค่ะ รู้สึกว่าจะอยู่แถวตรงนี้นะ หรือไม่ใช่กันเอ่ย ผมน่าจะมองผิดไปวะ อันนี้คือเศษที่แตกกันเหรอ โอ้สันขวานเธอเนี่ย อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ครับ ต้องลองเอาไปดูก่อนอะไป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 ลองเอาไปดู ลองเอาไปดู มาครับ มันต้องใช่อะมันอาจจะใช่ก็ได้เว้ย นี่ไง เฮ้ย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 บ้านมันเถอะ ไม่เอาอย่างงี้ดิ สู้ไม่เอาอย่างงี้นะ อืม เป็นการสนีคที่ดีเยี่ยมจริงๆเลยครับเนี่ย บอกเลยครับ กระตกกระตากไม่ได้ครับ เราจะมาลองนึกย้อนดีๆกันเหมือนกัน มันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องนู้นที่เอามาใส่ในนี้ได้อย่างแน่นอนอ่ะ แต่ผมไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรอ่ะ ประเด็นคือมันซุกซ่อนอยู่ตรงไหนครับ เราต้องหาดูดีๆอ่ะ เราจะจุดเทียนแล้วก็กลัว กลัวมันจะเจอนะครับ แต่ถ้าหากเราไม่จุดเทียน เราก็น่าจะหาไม่เจออย่างแน่นอนครับ มันจะต้องมีสักที่หนึ่งแหละครับ ซึ่งผมเดานะครับ มีที่สุดท้ายแล้วครับ ไม่เกี่ยวกับพวกนี้ ไม่เกี่ยวกับบนนี้เลย ผมเดาว่าผมมาผิดทางครับ เราจะไปทางที่ถูกต้องกันนะครับ ที่ถ้าหากผมเดาถูกแล้วก็มันต้องใช่อย่างแน่นอนครับ มันต้องใช่อย่างแน่นอน ถ้าผมเดาถูก อย่าเห็นนะเว้ย อย่าเห็นนะเว้ย อุตส่าห์ย่องมาจากแบบมาจากแดนไกลอ่ะ ลิ้นมันเริ่มหล่นนะครับ ชิบหายแล้ว ฮ่าฮ่า มา ตัดไม่ได้เหรอ ชิบหายแล้ว ย่องก่อนเลยเงี้ย ถ้าหากดันไม่ได้แล้วมันจะทำยังไงอ่ะ มันจะต้องมีทางสิครับ ต้องมีอย่างแน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะดันไม่ได้อ่ะ น่าจะต้อง เห็นเหมือนผมใช่ไหมครับ เราเห็นเหมือนกัน เราเห็นคือกัน เราเห็นคือกัน เฮ้ย โอ้ my shit แล้วเราจะไปไงครับเนี่ย โห ทีวีที่เปิดได้ไหม มือบอลจังเลยอะ อยากลองเปิดอะ เสียวมันเปิดเข้ามามากครับ เจาะแบบจังหวะนี้คือเสียวมากๆอะ ประเด็นคือเราจะไปยังไง ใช่ เรามี เราเจอคันโยกแล้วแหละ แต่เราไม่รู้นะครับว่าเราจะเอาคันโยกนี้ออกไปได้ยังไง ลองเปิดไฟดูรอบๆก่อน เรามีเวลาครับ เรามีเวลา มันไม่น่าจะเข้ามาเร็วขนาดนั้น มา ปีนขึ้นไป ข้างบนนี้อาจจะต้องมีอะไรบางอย่าง ก็เป็นได้ ยิ่งเล่นยิ่งเครียดกว่าเกมเนี้ย มันจะให้เราเป็นโคนันหรือไงฮะ เอไออาสืบคดีเงี้ยเหรอ เก้าอี้ ใช่เลยเก้าอี้ ดันไม่ได้ โอ้คุณพระ เป็นไปได้หนึ่งอย่างแล้วครับ เกมนี้มันจะเล่นกับการเคลื่องสิ่งของถูกปะถูกปะเออไม่ชอบเครื่องสิ่งของ เอาแล้วนะ แม่งเอ้ย นั่นเลย ชัดเจนจัดจัด ชัดเจนจัดจัด ไม่กับพันบาทมันดิ ผมมีการควานควานแบบข้างใต้ทีวี ชิบหายเอ้ย อะไรจะรอบคอบขนาดนั้น ปิดได้แล้วมั้ง ปิดได้แล้ว คุณลุงขา ปิดเถอะค่ะ กูจะออก เออ อาจจะลึกซึ้งไง แต่ปิดได้แล้ว มันปันปันใหญ่แล้วเนี่ย ไม่กระปานไม่กระปานบ้านมันดิ ภาษาอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วหลอน ลุงขอร้อง เฮ้ย สุขภาพจิตผมตกหัวไปเนี่ย เชี่ยลุง ลุง ไม่ไหวแล้ว ขอร้อง เฮ้ย จะบอกนะว่าเราต้องเดินออกไปทางอย่างนี้เลยเหรอ เป็นไปได้ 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 จะง่ายขนาดนั้นเลยหรือ ต้องลองแล้วล่ะ ลืมไปไงว่ามันเปิดประตูทิ้งไว้อะ ไปแล้วนะคะ เออ ไปแล้วนะคะ เออ ก็ยืนอึนอยู่ตั้งนานครับ เห็นว่ามันไม่ยอมไปไหนสักที ตอนแรกคือที่ผมคิดไว้คือการประมาณว่าให้มันมากดสวิตช์ปิดทีวีนะครับ แล้วมันจะลากเก้าอี้มาเพื่อให้เรา เอาไอ้เจ้าเนี่ยออกไปได้ แต่ไม่ใช่ครับ คือมันเปิดประตูให้เราเลย เออว่ะ อย่างนี้ก็ได้เว้ย มันเป็นการเล่นที่แบบ เกมนี้คือต้องใช้หัวจริงๆอ่ะ มันต้องคิดแบบในสิ่งที่ไม่น่าใช่อ่ะ มาเรามาถึงที่หมายแล้ว ประเด็นคือไอ้เจ้าเนี่ย มันหมุนเพื่ออะไร ต้องลอง กระโดดลงไปก่อนเลย <laughs> แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ โอ้โห ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอคะ คุณพี่เอาจริงดี มา ไปก็ไปวะ ตั้งแต่ตรงนี้นี่แหละ มา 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 โดดตุ๊บลงไปเงี้ยแหละ มา เมกะปาหนึ่งรอบหนึ่ง รอมันเปิดเลย รอมันเปิดเลย มันเปิดแน่ๆครับ เออ เปิดมาแล้ว เราคอยหลังแล้วค่ะ คอยหลังแล้วครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นเรียกว่าแผนล่อคุณลุงเข้าถ้ำดูทีวี แผนอะไรวะนะ รู้แต่มันได้ผลแล้วกันครับ เสียงดังขนาดนี้วิ่งได้แน่นอน รีบหน่อยแหละ ต้องรีบหน่อยแหละ งานนี้ต้องรีบหน่อยแหละ เราต้องคิดทางหนีทีไล่ไปก่อนนะครับ โอเค เราจะมาลองใส่ก่อนนะ คือถ้าที่ผมเห็นนะครับ ก็คือประมาณว่า เจ้านี่พอหมุนปุ๊บ มันจะลงไปถูกปะ พอมันลงไปทีนี้เราจะเอาไงต่อ ใช่ พอมันลงไป เราอาจจะต้องปีน ปีนหนังสือกลับลงไปทางเดิม หลบก่อนครับ มาแน่นอน ต้องแอบดีๆอ่ะ รู้เลยว่ามาแน่นอน นั่นครับ วิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้ว รู้เลยครับว่ามาแน่นอน โอ้โห รู้ด้วย ดอก ปัดซบ เอาใหม่ก็ได้ ไม่ได้อีกนะ เคลี้ยงทิ้งแม่งเลย เอาวางทำไมจะเคลี้ยง เอาหันไม่ตรงสัก หันไม่ตรงอีก โอ้ไม่ โอ้ ตรงเลยนะ จ่อจ่อละครับ เปิดประตูมา ข้าพร้อมแล้ว เปิดเลยค่ะ มันกำลังจะเปิดนะครับ เปิดนะครับ ในจังหวะที่มันคอยหลังครับ เราไปด้วยความ นิ่งเงียบที่สุด เรามีสิ่งที่จะต้องลองอยู่อย่างหนึ่งครับ คือเราหย่อนตัวลงไปจากชั้นหนังสือได้ไหม ถ้าหากเราหย่อนตัวลงไปได้ แล้วก็มีทางที่เราจะหลบเจ้านั่นได้ครับ เราต้องลองดูครับ ตายแล้วจำอย่างนี้มันรีซีโร่บอกว่าวะเนี่ย เราคือซูบารุสินะ ซูบารุในชุดเหลืองอ่ะ มา เราต้องลองครับ เราต้องลอง เราต้องลอง อย่าล่วงแล้วกัน นั่นไงล่วงด้วย อ๋อ ได้ มันได้นี่เอง เราไอ้นี่แล้วก็ไปเกาะไง ไปเลย อ๋อ ใช่ คือเราวิ่งลงไปได้เลยเว้ย เราวิ่งลงไปแล้วก็อย่างนี้ได้เลย นี่ไง ปล่อยเกาะได้ด้วย ทีนี้เรามีทางหนีทีไล่แล้วครับ มา มีทางหนีทีไล่ เฮ้ย ได้อยู่ ยังได้อยู่นะแก มันมาแน่ๆครับ หนึ่งอย่างครับ เรารู้เลย มันจะต้องมาอย่างแน่นอน จะต้องมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่ไง มาจริงด้วย แต่ไม่ได้แอม เฮ้ย โว้ว ชิต มือยาวมากๆ Holy shit มือโคตรยาว เอาจริงดิครับ แล้วเราพูดแต่คำหยาบด้วยครับ ผมขอโทษนะครับ ผมจะโพไลท์นะครับ ผมจะสุภาพ เราจะไม่พูดคำหยาบนะครับ ต่อให้มันเป็นภาษาอังกฤษก็ตามนะครับ จะไม่พูดเด็ดขาด ตอนนี้เป้าหมายเราชัดเจนแล้วครับว่าเราต้องหมุนเปียโนลงไปข้างล่างให้ได้อะ แต่เราจะไปยังไงในในเมื่อมันยังลง ลง แม่เมย กลับบ้านไปดูทีวีต่อสิ จะอะไรกับเรานักหนาเนี่ย ให้เราได้ปั่นมันขึ้นเถอะนะ ไอ้ตะลุงนี่รู้สึกไม่ไว้ใจนะครับ เริ่มครั่นเนื้อครั่นตัว อยากจะระบายอารมณ์กับเรา แต่ก็หาเราไม่เจอนะครับ เพราะว่าเรานั้นสเตลเก่งเกินไป ผ่านตรงนี้ได้ไปไหนพอกันทีเกม เกม เกมเวนเนี่ย ต่อมา อี พี หน้าเลยไม่มาเล่นแล้ว <laughs> ไม่เล่นแล้ว วันนี้นี่สุขภาพจิตแบบไปหมดแล้วอ่ะ แบบแค่ แค่ด่านเดียวก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เราไปย่องดูก่อนได้ไหม จัดหนังสืออยู่อะ คือเราใช้ลิงไม่ถูกประโยชน์เว้ย ถ้าหากเราใช้ลิงดีๆ คือเราจะต้องเวี้ยงมานี่แล้วก็เอาลิงมาเป็นเหยื่อล่อได้ แต่ประเด็นคือเราลืม ไม่ใช่เราลืมอะ เราไม่รู้ เราเครื่องผิด อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย โอ้ย ลืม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 เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ